สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอล Lollipop Deco สัมปะของจิ๋วกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำผักอบกรอบจิ๋วกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีดินไทยนะคะ สีชอล์กฝุ่น สีอะคริลิกหรือสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็บีบดินมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เราอยากได้ผักอบกรอบสีอะไรก็ใส่ดินสีนั้นไปเลยค่ะ อันนี้แอลก็จะเลือกใช้เป็นพวกสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีม่วง สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำดินสีต่างๆของเราเนี่ยนะคะ มาปั้นบีให้เป็นแผ่นเล็กๆค่ะ สีเขียวนี่น่าจะทำเป็นบวบอบกรอบนะคะ ดินสีส้มเราก็จะทำเป็นแครอทค่ะ สีม่วงก็น่าจะเป็นพวกบีทรูทหรือว่ามันม่วงนะคะ ดินสีเหลืองอ่อนนี่ก็จะทำเป็นมันฝรั่งแท่งนะคะ ก็จะปั้นดินให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็รอให้แห้งก่อน สีน้ำตาลนี่ก็จะทำเป็นพุทราจีนนะคะ ก็ปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปนิดนึงค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะทำเป็นเห็ดอันเล็กๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวค่ะ ทิ้งไว้ให้ดินแห้งสนิทประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ดินสีเหลืองนี่เราก็จะตัดเป็นแท่งเล็กๆนะคะ เป็นชิ้นมันฝรั่งค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้สีชอล์กฝุ่นระบายตามขอบๆนิดนึงค่ะ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องระบายก็ได้นะคะ ผักกรอบของเราก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำแพ็กเกจใส่ผักกรอบกันนะคะ อันนี้แอลก็ใช้รูปในเน็ตนะคะ กับปริ้นออกมาเป็นแผ่นเล็กๆ จากนั้นก็ติดด้วยเทปใสค่ะ ใช้กรรไกรตัดตามมุมนะคะ จากนั้นก็พับเข้าหากันค่ะ เพื่อความสมจริงเราก็จะทำให้ถุงมันยับๆหน่อยนะคะ ติดด้วยกาวหรือเทปใสก็เป็นอันเสร็จค่ะ เราก็นำผักกรอบใส่ลงไปข้างในค่ะ และนี่ก็เป็นการทำผักกรอบจิ๋วแบบง่ายๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถลองทำตามกันดูได้เลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย